เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ ผมจะมารีวิวตัวเสาหลักเพลิงกันนะ ก็เป็นตัว Exclusive หาได้จาก อีเวนต์ใหม่ raid ใน raid ไม่ใช่อีเวนต์หรอก มันเรียกว่าอีเวนต์ได้ไหมเนี่ย raid เข้าไปในนี้ แล้วก็ไปเล่นด่านสี่มันจะมีโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ากินน้ำยาก็มีโอกาส drop สามเปอร์เซ็นต์แต่กินเลยไม่คุ้ม เล่นได้หนึ่งรอบถ้ากินน้ำยา buff แค่หนึ่งรอบ โอเค มาเข้ากันดีกว่า นี่ครับ ตัวที่ผมได้ ก็ได้สองวันที่แล้ว trade ก็ยังไม่มีนะครับ ไม่มีเหลือด้วย <laughs> สุ่มไปหมดแล้วในไลน์ <coughs> หาเอาขาดผมไม่ได้ โอเค มา มาดูกันว่าไม่ติด trade มันจะโหดขนาดไหน อันนี้เวลเท่าไหร่เนี่ย เวลสี่หกนะ ก็เกือบตันอยู่ เอ่อ มามีอะไรไหม บวกสามสาม damage ก็ถือว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่น Scoring Spiral น่าจะเป็นท่าใหม่ ท่าใหม่สองท่า Nin Form มันอ่านว่า Nin หรือ Night ไม่รู้อะ แล้วก็มีสอง passive ถือว่าโอเคอยู่ <coughs> แต่โหดไหมไม่รู้ เดี๋ยวดู เป็นตัว meta ไฟนะ นี่ ตัวก็จะประมาณนี้เลยครับ Exclusive stat ผมก็ยังไม่ได้รีอะไรมาก ก็ยังไม่ค่อยโหดอยู่ stat เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า ว่ามันโหดสักแค่ไหน เดี๋ยวถ้าถ้ามันมีข้อมูลแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเอามาแปะ ถ้ามันอัปเดตแล้วนะ โอเค ลุย โอเคครับ เราตอนนี้อยู่ในซงเยนโอ Double Dungeon Infinite ก็ถึง wave แปดละ เงินก็ก็น่าจะโอเคละ โอเค เดี๋ยวเราจะโชว์ stat เอ้ย ไม่ใช่ โชว์ข้อมูลคร่าวๆให้ดูก่อน โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรามาดูตัวดีกว่า ตัวก็คือใช้ค่าวางค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวขออัพแบบมันจะตุย ก็น่าจะเอาไว้เล่น เล่นแบบนานๆเลยตัวนี้ เพราะค่าอัพมันเยอะ แสนหนึ่งอะ เกือบแสนอะ เทียบกับพวกทรงอีกิตได้เลยตัวนี้ ก็วางได้สามตัว passive แรกที่ได้มาหลังจาก อีโว เอ้ยไม่ใช่ ถ้ายังไม่ อีโว มันจะมีแค่อันเดียวก็คือ Flame Breathing คือตีเรามี damage burn สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage หลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณห้าร้อยอะ ถ้าเทียบกันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ประมาณห้าร้อย แล้วก็หลังจาก Evo ก็มี passive เพิ่มขึ้นมาคือ Unwavering Focus บวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สำหรับการโจมตีต่อเนื่อง เหมือนตีธรรมดาเสร็จก็ ถ้าตีตัวตัวเดียวอะตัวเดิมอะมันจะแรงขึ้น ย้ำนะต้องเป็นตัว ตัวที่เราตีโดนเรา เหมือน เหมือนถ้าตีตัวนี้ใช่ปะ อ่าถ้าตีซ้ำอีกตัวหนึ่งตีซ้ำมันจะ damage ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้น แต่ถ้าไปตีตัวอื่นก็คือไม่ติดนะต้องตีตัวตัวเดิมเท่านั้น ไหวไหมนะไหวละ มา ก็เดี๋ยวเราลองอัพดูว่ามัน ท่ามันจะสวยแค่ไหน พวกแอนิเมชันตัวไอ้นี่ผมว่าก็ใช้ได้นะตัวโมเดล อัพแล้ว ตีเป็นเอ้ย <laughs> ไม่ใช่อันแรกตีตรงนะอ่ะอัพแล้ว ตีเป็นรูปกลวยครับสองฮิต ใช่ไหมสองฮิต หนึ่งสองใช่ ตัวนี้จะค่อนข้างเล่นกับ damage burn ได้ดีเลย ก็ combo ได้สำหรับ ตัว burn ตัวอื่น ผมไปแอบไปอ่าน passive มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึง combo ได้โอเค เอาไปเอาไป ปูม อันนี้หนึ่งฮิตนะ ถือว่ายัง ยังไม่ ตึงขนาดนั้นหนึ่งฮิตเอง ถ้าอยากได้ damage burn แรงๆก็คือ ต้องได้ Monarch อะ เพราะเพราะ damage burn มันอิงตามความแรงของ damage หลัก damage ต้น อัพไป Scorching Spiral อันนี้ก็ หลังจากที่โวมาก็จะได้ท่านี้ ตีตรงเหรอ ใช่หรือเปล่าหลังจากที่โวได้ท่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ผิดก็ขออภัยด้วย อ่ะ สามฮิตนะตุบตุบตุบ ได้ยินอยู่ โอเค ครับหนึ่งสองท่านี้ก็คือน่าจะเป็นท่าสุดท้ายละ เอาไปเลย ก็เป็น Circle เอ โอ อี อ๋อไอ้ท่าที่มันไอ้นี่นี่หว่า ไม่ใช่ซาลาแมนเดอร์หรอ นายฟอร์ม ผมนึกว่าซาลาแมนเดอร์เนี่ย โอเค passive ก็ปลดล็อก เพิ่มขึ้นมา passive สุดท้ายก็คือ เพิ่ม damage burn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวนี้นะ แล้วก็ เออศัตรูที่ถูกตีด้วยการโจมตีนี้ อันนี้คือชื่อท่า Purgatory Flame ทำให้ โดน damage burn แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาไว้เล่นกับ damage burn ตัวอื่นได้ อันนี้ อืม เอาไว้เล่นกับ damage burn ตัวอื่นได้สำหรับไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ มันก็คือตัวอื่นจะ burn แรงขึ้นเหมือนกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอาไว้เล่นกับโอบิโตะ แต่โอบิโตะก็ตอนนี้ก็คือจะตก meta ไปละ แต่ตัวนี้ติด meta อยู่นะ จะบอกว่า โอเค max ละ ก็ประมาณนี้เลย โหดไม่โหดไงก็คอมเมนต์ มา <coughs> มาบอกกันได้ แต่เท่าที่ดูผมว่ามันก็ โหดแหละ แต่ แต่ไม่เท่าซงจินอู ถ้าเทียบซงจินอูอัพสุดนะ เนี่ยมี skill กด damage ก็แรง แต่ผมลืมคิด damage burn ของไอ้นี่เนี่ย สามพัน ถ้าคิด damage burn ด้วยก็ โอ้โห ประมาณหมื่น หมื่นสี่ได้อะ เฮ้ย ก็ ก็โหดนี่หว่า ก็โหดครับ ถือว่าโหดอยู่ ตีหกจุดหก อันนี้สี่จุดสี่ แต่ว่ามันมีอะไร buff พวกนี้ มี buff ไอเอเธอเรียล ก็ ถือว่าสูสีกับซองจินอูเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวไหนโหดกว่า เอาเป็นว่าถ้าชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแหละ อันนี้ลงแล้ว buff นะ buff damage ก็จะเห็นว่าต่างกันประมาณ สองพัน นี่ เล่น เล่น เล่นวางหลายๆตัวก็ดีครับ มันจะแบบ stack stack damage burn อะ ค่อนข้างดีอยู่ มันจะได้ burn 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 แรงขึ้น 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 ยี่สิบห้า burn แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลย ผมว่า ให้ tier เดียวกับซงจินอูอะตัวเนี้ย ที่คิดไว้นะ เดี๋ยวถ้าจะลองเทียบจริงๆก็ ต้องมี ต้องมี Ethereal ถึงจะรู้ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ละ damage เท่านี้ ตีก็ สำหรับ speed ก็ ก็ไม่ได้ ขนาดนั้น ไม่ได้นานขนาดนั้น การโจมตีนะ โอเค ก็ผมว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ เป็นไงบ้างสำหรับ Rengoku ก็มาคอมเมนต์ บอกกันได้ว่าโหดไม่โหด แต่ส่วนตัวผมคิดว่าโหด ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมารีวิวอูซุยให้ บายละ